ครับสวัสดีครับพบกับอุปริยะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าวนั่นเองนะครับ
ครับ
วันนี้พี่อุ๊บจะมาพูดเรื่องประเด็นอะไรอีกครับ
เดี๋ยวฉันให้เธอพูดเยอะๆเธออยากจะพูดอะไรก็พูด
<laughs> โอเคครับแบบเว้น
ทำป้ายไม่ยกไหมถ้าพูดไม่ทันฉันยกป้ายเลยได้ไหม
เวลาผมจะพูดผมยกมือนะ
เหรอ
นี่ยังไม่ได้พูดแป๊บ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 อ่ะชาไทยมีอะไรจะฝากฮะคือแบบคือเสร็จแล้วอ่ะ
อีที่จบไม่รู้ตัวพูดเองเองก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเราอีกแล้วเรื่องเหตุการณ์โควิดกับคนในวงการบันเทิงซึ่งมันมีผลกระทบกระเทือนอย่างมากวันนี้มีจะแดกกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันจะขายอะไรแล้วนะฉันก็ขายไปหลายป้องแล้วเนี่ย <laughs> ไม่กลัวโจร
ครับ
โอ้ย เมื่อวานจริงๆเดินเดินไปอ่ะฉันเสียวมากมันเดินตามฉันตั้งแต่เดอะมอลล์บางกะปิยันแมคโครตะวันนายันเข้าคอนโดถามยามว่าไอ้คนนี้อยู่คอนโดเปล่าวะ บอกไม่อยู่แล้วมันก็ไปฉันเสียววาบเลย
ครับ
ก็จริงๆตอนนี้มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันโดนกันหมดไม่ว่าจะคนนอกหรือคนในวงการคนในวงการบันเทิงนะช่วงนี้
ครับ
ละครออก แต่ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีอีเวนต์ไม่มีงานอะไรเลย
ใครจะมีอ่ะ และจริงๆนะชาไทยว่าถึงเมื่อไหร่อ่ะเหตุการณ์เฟสเนี้ยถึงเมื่อไหร่
มันยากครับพี่อุ๊บคือแบบ วัคซีนอะไรบางคน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดเลยครับ
ถ้าฉันไม่ทำเรื่องเธอสิงหาไม่ได้ฉีดหรอกแต่จริงๆทำเรื่องฉันทำเรื่องวันเดียวได้เลยเธอทำเรื่องเมื่อไหร่ทำเรื่องกี่เดือนกี่ปี
อุ้ย สี่เดือนถึงจะได้ฉีดครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับมันทำไมมันช้าจัง
ตายกันพอดี ความล่าช้าเราก็ไม่เข้าใจมันก็ต้องเราไม่โยงเรื่องนั้นให้เขาไปเคลียร์กันเองนะ
ครับ
จะโยงทำไมก็ตอนนี้คนในวงการบันเทิงก็แย่กันนะจากที่เราดูมานะบอดองคนกับใครนะมีใครคนหนึ่งอะที่ไปนั่งเหมือนขอทานอะไรร้านอาหารอะไรนะที่ไปนั่งอะใช่ไหม
อ๋อครับ
แล้วบางคนก็ต้องเอาของเก่าเอาสมบัติเก่ามาขายบางคนก็ขายอาหารอย่างร้านอาหารน่าสงสารเพราะว่าลงทุนกันเป็นล้าน พนักงานบางคนนะอย่างเจี๊ยบพิจิตรา กับพี่อะไรบอยใช่ไหมบอยพีทแมคเกอร์อะไรอ่ะ
ครับ ครับผม
เขาบอกนะลูกน้องเขานะเขายังดูแลนะลูกน้องก็น่ารักนะมีการไลน์บอกว่าถ้าไม่ไหวใจเงินเดือนหนูคนละครึ่งก็ได้แต่ทางสองผัวเมียเขาบอกไม่เป็นไรเขาขอจ่ายเต็มเลยแต่ครอบครัวที่รวยอย่างนุ่นกับตอสปิติอะไรของไอ้นั่นน่ะตระกูลนั้นนะเขารวยเขาทำ50
ครับ ครับ
ล้านเขาก็ช่วยจริงๆนะฮะซึ่งแต่ละคนแต่คนมันก็จะร่วมด้วยช่วยกันบางคนเขาช่วยแต่เขาไม่ได้ออกสื่ออย่างบางคนมีที่ทางอยู่ต่างจังหวัดก็เดินทางอย่างเบิร์ดธงชัยเขาก็ไปเชียงรายเป็นไร่มีคนงานเข้าไปกัน4คนมีผู้จัดการซึ่งตอนแรกคนตกใจกันมาก
ครับ
ขับรถไปกลางคืนอยู่ดีเบิร์ดธงชัยทีมงาน4คนไปโผล่ที่เชียงรายทางหน่วยงานจังหวัดเขาก็ตกใจแต่เอ๊ะจะเอามาแพร่มาเผยมาแพร่เชื้อโรคหรือเปล่า
ปกตินี่ถ้าดาราไปเนี่ยเขาจะแบบอันนี้นะ
นี่เขาไป
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นคือแบบได้เจอดาราได้เจอศิลปิน
โอ้ยนี่คนผวาโอ้ยเดี๋ยวนี้เทรนใหม่ผวาแล้วค่ะต่อให้หล่อแค่ไหน
ผวาคือกลัวเลย
ต่อให้หล่อแค่ไหนมาฉันก็ไม่เข้าใกล้โอ้ยฉีดหรือยังฉีดก็ไม่ยังไม่มั่นใจนะอันนี้ไปถึงกลางคืนเขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ทางอะไรอ่ะที่เขาหน่วยดูแลด้านนี้เขาก็โทรไปเช็คก็ไม่มีคนรับสายมีอะไร ตอนหลังเขาก็เลยวิตกกันทั้งเขตนั้นน่ะเพราะกลัวเพราะเราอยู่พื้นที่สีแดงใช่ไหมกรุงเทพใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่อุ๊บ
พอไปตรงนั้นมันก็อันตรายแต่แล้วทางเบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดเขาได้ออกมาโพสต์ว่าเขาทำการขั้นตอนทางอะไรนะเขาเรียกทางอะไรอะ ท
ต้องมีใบฉีดวัคซีนหรือเปล่าพี่อุ๊บ
างแอปอะไรเขาเรียกอะไรกับทางนั้นเรียบร้อยแล้วใบเดินทางอะไรอะเกี่ยวกับประวัติอะไรเขาบอกเขาผ่านการเรียบร้อยจากทางจังหวัดก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรก็ดีนะฮะตรงนี้เพราะว่าการเป็นดาราบางที
อ๋อ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวนี้จะไปไหนนะอย่าหวังว่าคนจะมา
ครับ
ถ่ายรูปมามุงดูต้อนรับทุกคนก็จะผวา
เดี๋ยวนี้หนังละครเขาก็เอาแบบหนังเก่าๆมาเปิดเพราะว่าไม่มีหนังอะไรใหม่ๆมาแล้ว
มันถ่ายไม่ได้แล้วกองถ่ายถ่าย10 คนนะ5 คนจะไปถ่ายอะไรอ่ะเธอ
ก็ต้องมีพวก
งั้นต้องถ่ายหนังโป๊แล้วมั้ง5 คนนะ5
เยอะทีมงานเยอะ
คนก็หนังโป๊หนังเกย์แล้ว
ๆ ไม่ใช่นะครับ
สอดใส่กันแล้ว
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ประมาณ3-4 ปีเนี่ยวงการหนังละครเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ชิบหายไววอดเลย
จะไม่มีการถ่ายแสดงว่าก็ต้องเอาหนังเก่าๆออกมาเปิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ตาย ช่องอ่ะสบายเขาก็ได้สปอนเซอร์ได้เงินแต่อีดาราแต่ตายห่าแต่เพราะว่าเงินค่าตัวไม่ได้นะคะการที่เอาหนังมา rerun ละครมา rerun นะดารานักแสดงทีมงานทุกคน costume makeup stylist ทีมไฟทีมหาต่างๆนานาไม่ได้เงินนะคะแต่อีช่องอ่ะผู้จัดก็ไม่ได้นะช่องได้นะ
ก็คือ จะ ครับ จริงนะพี่อุ๊บเฮ้ยเพิ่งผมเพิ่งรู้เนี่ย
ไออีโง่หล่อนไปอยู่ไหนมาไม่รู้เรื่องเลยอีนี่
คิดว่าแบบ เออคนดูจะรู้สึกเบื่อเซ็งหรือเปล่าอะไรดูนะ
เออ ไม่คนก็ดูนะอย่างบางทีฉันดูไป2-3 ปีฉันกลับมาดูก็ดีนะบางทีกลับมาดูหนังที่เรารักดาราที่เราประทับใจก็ดีนะฮะ
แต่ส่งผลตรงๆนี้ก็คือนี่แหละครับเบื้องหลัง
ซึ่ง มันมีผลกระทบ
ทีมงาน
แย่เลย
นักแสดง
ก็ที่พึ่งสุดท้ายคือหวย <laughs> เข้าหวยแล้วแต่นั่งยิ้มหวานนะยายนะยายทีมงานนะยายเนี้ย ก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจแล้วเราก็ทำอะไรอ่ะเผื่อไว้นะถึงบอกว่ายามเรามีนะเราต้องเก็บไว้เพราะว่าถ้าไม่ใช่ดาราซุปตานะมีเงินเป็น100 ล้าน200 ล้านนะลำบาก จริงๆเพราะดาราพวกนี้เขาอยู่กันได้อีกเป็นโอ้10
ครับ
ปีเขาอยู่ได้เพราะมีเงินเก็บกันเยอะแต่พวกเราอะลำบากจริงๆบางคนไม่มีจริงๆฉันก็เสี่ยงเหมือนกันนะดียังมีเงินเก็บยังมีทองหยองมีอะไรประมาณคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์โทรมาแย่เลยนะอุ๊บนะงั้นเราต้องทำอะไรกันเถอะพี่อุ๊บบอกเดี๋ยวอาจจะจัดรายการในช่องอะไรกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยเขาบอกว่าเราต้องประคองกันไปแล้วเธอเป็นไงชีวิตเธอดาราตกกระป๋องเนี่ยกำลังจะรุ่งซะหน่อยตอนนี้
ครับ อืม โอ้ก็
ขาลงแล้ว
มันไม่มีงานพี่อุ๊บแล้วก็เราก็ต้องใช้จ่ายในการเรียนไงการนั้นนี่ด้วยเพราะว่าเรียนมันก็ต้องแบบ
เออ เออเออ
มันก็มีส่วนหนึ่งที่แบบ อ่าการเข้าใจในการเรียนออนไลน์กับการที่เราไปเรียนตัวต่อตัวมันก็แบบแตกต่างกันมากเลยพี่อุ๊บ
เออเออ อ่ะไม่เป็นไรมันก็ต้องสู้กันทุกคนแหละค่ะอ่ะท้ายนี้สุดท้ายมีอะไรแนะนำท่านผู้ชมไหมคะ
เมื่อคุณเลิกกลัวคุณจะกล้าออกไปเสี่ยง ถ้าคุณกล้าออกไปเสี่ยงความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับคุณ